นี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของน้ำยางจะออกหรือไม่ออกเนี่ยนะครับมันก็คงจะ มีอีกหลายๆปัจจัยเลยนะครับแต่ผมก็เชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าแนวทางเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็จะเป็น คำตอบได้เป็นอย่างดีแล้วก็หลายๆท่านก็ลองไปปรับแนวทางผสมผสานกันดูนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับนะก็วันนี้นะครับเราผมถ่ายคลิปนะครับวันนี้เอ่อสิบแปด สิบเก้านะครับนะวันนี้วันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับก็วันนี้เอ่อก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับนะก็พามาดูสำหรับการกรีดยางในวันนี้หลังจากที่ฝนกระหน่ำมานะครับ หกเจ็ด วันนี่ไม่มีโอกาสได้กรีดยางเลยนะฮะวันนี้ฟ้าท้องฟ้าเปิดนะครับนะก็ได้มากรีดยางด้วยนะครับนะก็ถือโอกาสนี้นะก็พาคุณผู้ชมนะครับได้มาชมการกรีดยางเมื่อคืนนี้นะครับผมกรีดตอนตีสามครึ่งตีสี่นะครับ นะก็เสร็จประมาณตีห้าหกโมงเช้านะครับ ก็พาคุณผู้ชมมาดูแล้วกันนะครับนะอัปเดตสำหรับ ผลลัพธ์ในการที่เรา นะครับได้ทำการใส่ขี้ไก่นะครับฉีดน้ำหมัก นะสองสูตรเลยทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองของอ่าสูตรหนึ่งฆ่าเชื้อรานะครับสูตรสองน้ำหมัก อี เอ็ม นั่นเองนะครับนะก็วันนี้ได้มากรีดยางก็จะมา ถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูถึงเรื่องราวของน้ำยางที่ ออกมานั่นเองนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าวันนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับก็พาทุกท่านมาอ่าดูการกรีดยางเมื่อคืนนี้นะครับนะผมก็มาอ่ากรีดประมาณตีสี่นะครับ ก็เพิ่งเสร็จอ่าตอนนี้ก็มาหยอดหยอดกดนะครับ อ่าถามว่าหลังจากที่ใช้ นะครับแนวทางเกษตรอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นใส่ขี้ไก่นะครับแล้วก็ ฉีดน้ำหมักนะครับนะฉีดฆ่าเชื้อราไปสามรอบนะครับแล้วก็ ฉีดน้ำหมัก อี เอ็ม นะครับนะเพิ่มผลผลิตนะครับแก้ปัญหาหน้ายางตายนิ่งเนี่ยไปทั้งหมดแล้วห้ารอบนะครับสวนสวนนี้ผมกรีดเองนะครับสวนเนินหินคอนนะครับนะผมกรีดเองนะครับนะก็ ต้องบอกว่ายางก็พัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับการออกก็พัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับรอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับ รอบที่สาม ถ้าเก็บขายรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่สามนะครับหลังจากที่ใช้แนวทางเกษตรอินทรีย์มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับนะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับอ่าก็ อ่าห้าหกสวนของลุงแดงจังหวัดบึงกาฬได้ใช้แนวทางเกษตรอินทรีย์นะครับได้ฉีด อ่าน้ำหมักสูตรหนึ่งฆ่าเชื้อราไปสวนละสามรอบนะครับแล้วก็น้ำหมัก อี เอ็ม นะครับบางสวนก็หกรอบสวนผมเนี่ยห้ารอบนะครับอ่าวันนี้ก็พาคุณผู้ชมมา ชมนะครับนะน้ำยางที่ได้นะครับจากการจีการกรีดหลังจากที่ปิดปิดหน้ายางมาสองเดือนนะครับเดือนกุมภาพันธ์กับมีนาคมรอบนี้เป็นรอบกรีดรอบที่สามนะครับหลังจากที่ปิดหน้ายาง นะครับอ่าคุณผู้ชมก็จะได้เข้าใจด้วยนะครับเอ่อ มีคุณผู้ชมอ่าถามเรื่องต้นเรื่องใบมาด้วยถ่ายด้วยอ่ะก็โอเคผมก็ไม่ทราบจะเห็นหรือเปล่านะครับลองถ่ายให้ดูนะครับ อ่าสักครู่นี้ผมเห็นใบมันร่วงอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ โอเคใบร่วงอยู่นะครับเนี่ยใบก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณบานใบนี้ครับก็ถือว่าโอเคครับใบใหญ่ใช้ได้แน่นอนครับถ้าใบใหญ่แล้วแล้วถ้ามันแข็งแรงก็จะช่วยในการสังเคราะห์แสงนะครับอ่า ทำให้พืชเจริญเติบโตแน่นอนครับก็จะสร้างน้ำยางนะครับให้เราได้เยอะๆนั่นเองนะ โอเคครับแต่ว่าก็ต้องคุณผู้ชมก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับใครที่ใช้แนวทางเกษตรอินทรีย์ก็คงเข้าใจอยู่แล้วเนาะนะครับว่าเอ่อมันไม่ได้จะได้ผลรวดเร็วนะครับเหมือนกับเอ่อ พวกเคมีนะครับก่อนที่จะมาใช้ แนวทางของ นะครับการใส่ขี้ไก่ในร่องสวนนะครับแล้วก็ฉีดน้ำหมักนะครับไม่ว่าจะเป็นฆ่าเชื้อราแล้วก็น้ำหมัก อี เอ็ม ที่จะช่วยเพิ่มผลผลิตหน้า น้ำยางแล้วก็แก้ปัญหาหน้ายางตายนิ่งนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ที่สวนของลุงแดงก็ใช้แนวทางเกษตรอินทรีย์มาตลอดนะครับไม่มีการตัดหญ้านะครับในสวนยางนะครับ แล้วก็ ปล่อย ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่มีการตัดหญ้าไม่มีการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับเวลาตัดหญ้าก็ปล่อยนะครับให้เศษหญ้าเศษใบไม้ที่ร่วงหล่นนะครับนะเป็น อินทรีย์วัตถุนะครับนะแล้วก็ใช้พื้นที่ที่เหมาะสมความชุ่มชื่นของผืนดินนะครับให้จุลินทรีย์ได้อาศัยอยู่ได้นะครับแล้วก็จุลินทรีย์นี่แหละก็จะเป็นตัวย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับเปลี่ยนแปลงมาเป็นปุ๋ยที่ดีให้กับต้นยางนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ ศึกษาแนวทางของเกษตรอินทรีย์อยู่นะครับก็ต้อง ค่อยๆศึกษานะครับผมผมอ่ะมันไม่ได้ใช่นักวิชาการนะครับ แต่ก็ได้ศึกษานะครับ ไม่ว่าจะจากกรมวิชาการเกษตรกยท หรือว่าผู้เชี่ยวชาญใน YouTube ต่างๆนะครับก็พยายามศึกษาแล้วก็ไม่ได้เชื่อคนใดคนหนึ่งนะครับก็พยายามที่จะ ใช้มุมมองของแต่ละคนแล้วก็เลือกนะครับ ความรู้ที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราทำนะครับที่สวนยางของเรานั่นเองนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้อง ต้องใช้วิธีนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่ละผืนดินนะครับแต่ละพื้นที่ แต่ละสวนยางอ่ามันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าใช้สูตรนี้ดีใช้ปุ๋ยสูตรนี้แล้วใช้ได้นะครับมันต้องปรับแล้วก็คุณผู้ชมก็ต้องนะครับที่ทำสวนยางอยู่ก็ต้องคอยสังเกตด้วยนะครับนะอ่าก็อาจจะบอกว่าอ่าไม่ใช่ใคร บอกว่าอย่างนี้ดีก็เอาอย่างนี้นะครับนะใส่ไปแล้วก็ต้องสังเกตด้วยว่ามันคุ้มค่ามันคุ้มทุนไหมนะครับแน่นอนนะครับปุ๋ยปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยยูเรียปุ๋ยเคมีต่างๆเนี่ยนะครับมันได้ผลเร็วนะครับเห็นผลชัดเจนแต่มันก็นะครับ สูญเสียไปเยอะนะครับนะก็เรียกว่า คือต้นไม้นี่นะครับเวลาที่มันดูดซึมเนี่ยมันจะดูดซึมเฉพาะที่มันกินพอดีนะครับ สมมุติมันดูดซึมประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่เราใส่ไปที่เหลือนะครับถ้ามันไม่ตกตะกอนก็มันก็จะค่อยๆซึมดูดซึมไปเท่าที่มันจะกินได้แต่ส่วนมากนะครับปุ๋ยก็ปุ๋ยเคมีต่างๆก็จะสูญเสียไปนะครับนะกับเรื่องพวกนี้เนี่ยหลายเปอร์เซ็นต์นะครับ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่านะครับเท่าที่ผม มีความรู้นะครับเพราะฉะนั้น ตัวปุ๋ยอินทรีย์นะครับนะ เวลาที่ใส่ผสมผสานไปกับเคมีเนี่ยนะครับถ้ามันอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับตัวปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยก็จะช่วยซับนะครับให้ปุ๋ยเคมีนะครับได้ทำงานได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับนะก็มีผลต่อเนื่องกันหมดเลยนะครับนะในเรื่องราวของปุ๋ยการบำรุงนะครับการรักษาหน้าดินต่างๆเนี่ยนะครับนะมันมีผลกับ เรื่องของน้ำยางที่ออกนะครับต้นยางที่สมบูรณ์ด้วยนั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้เริ่มจะยืดยาวแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผม อ่าสวนนี้เป็นสวนที่ผมกรีดเองนะครับ อ่าผมจะให้ดูน้ำยางนะครับรอบนี้หลังจากปิดหน้ายางไปนะครับปิดหน้ายางไปแล้วเนี่ยนะครับเปิดรอบนี้เป็นรอบที่สามผมอ่าสวนนี้ปิดหน้ายางเดือนกุมภากับมีนานะครับในช่วงที่ปิดหน้ายางก็มีการใส่ปุ๋ยคอกขี้ไก่ตามร่องสวนยางนะครับทุกร่องเลยนะครับอ่าแล้วก็อ่ามีการบำรุงน้ำหมักนะครับสูตรสูตรหนึ่งฆ่าเชื้อราสูตรสอง อี เอ็ม เพิ่ม ผลผลิตหน้ายางแล้วก็แก้ปัญหาหน้ายางไตนิ่งด้วยนะครับผมมีลิงก์แล้วก็การส่วนผสมผมทิ้งไว้ให้นะครับใครที่อยากจะนำลองไปใช้ลองไปใช้ดูแต่ว่าเมื่อนำไปใช้แล้วผมบอกอย่างเดียวเกษตรอินทรีย์อย่าเร่งนะครับใจเย็นๆอดทนรอครับอดทนรอนิดนึงรอบนี้เป็นรอบที่สามที่ผมกรีดนะครับ เก็บไปแล้วสองรอบนะครับก็ ยังไม่ได้น้ำยาง ตามตามปกติที่เคยได้นะครับด้วยปัจจัยอะไรหลายๆอย่างฝนตกอากาศร้อนอากาศเปลี่ยนแปลงต่างๆมันมีผลกับน้ำยางนะครับไม่เป็นไรนะฮะว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูความเข้มข้นของน้ำยางนะครับที่ผมสังเกตได้นะครับแล้วก็ สองสาม รอบที่ผ่านมาเก็บได้น้อยนะครับ ขี้ยางก้อนถ้วยเก็บได้น้อยแต่ มี การสังเกตของผมว่าน้ำหนักน้ำหนักดีมากนะครับน้ำหนักดีมากนะฮะผมให้ดูนะครับ นี่รอบที่สามนะครับ อันนี้รอบที่สามนะครับคุณผู้ชม รอบที่สามของการกรีดนะครับ น้ำยางเข้มข้น มากๆนะครับ ผมอ่านะครับแต่ด้วยอะไรนะครับนะอ่าไม่ได้บอกว่าเป็นเพราะน้ำหมักนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นเพราะ อ่าการบำรุงใส่ขี้ไก่นะครับอ่าก็ มันมีอะไรที่หลายปัจจัยนะครับนะอ่าคลิปของผมแค่นำเสนอความเป็นจริงให้ท่านทุกท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับอ่าแล้วก็ทุกท่านก็ชมแล้วก็นำไปปรับใช้และให้มั่นใจได้นะครับสวนอ่าสวนทุกสวนคลิปทุกคลิปที่ผมลงผมถ่ายเองผมไม่ได้สร้างคอนเทนต์มาหลอกลวงนะครับเหมือนที่เป็นข่าวดัง <laughs> ในทั่วๆไปไม่ได้สร้างคอนเทนต์เพื่อเอายอดไลค์เอายอดคนดูไม่ใช่นะครับถ่ายจากความเป็นจริงชัดเจนตรงประเด็นอย่างแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้บ้างดีกว่านะครับนะผมให้ดูผืนดินนะครับนะที่สวนของลุงแดงบ้างดีกว่าเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับลองเปิดดูนะครับอ่าสวนของลุงแดงไม่เคยไม่เคยฉีดยาฆ่าหญ้านะครับไม่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะครับ นะ แล้วก็อ่า ช่วงก่อนหน้านี้นะครับลุงลุงได้ใส่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เคมีเต็มระบบนะครับนะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับสูตรหกสามเก้านะครับนะจะดูเห็นไหม เห็นดินไหมครับ ดินทุกอนูของสวนยางลุงจะร่วนซุยไปหมดเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอ่ามี อินทรีย์มีคือ มันมีความชุ่มชื้นของหน้าดินเพราะลุงไม่เคยไม่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะครับเวลาเราพวกผมตัดหญ้าเนี่ยมันก็จะสะสมนะครับเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับแล้วก็จุลินทรีย์ก็สามารถที่จะอยู่ได้เพราะดินมีความชุ่มชื้นมีสมดุลของสภาวะ อากาศที่เหมาะสมนะครับมีอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับทุกที่นะครับ ของลุงนี่จะทุกที่นะเปิดดูได้เลย นะครับทุกที่นะครับ นะไม่ใช่เพราะว่าฝนตกนะครับถึงไม่ฝนไม่ตกก็เป็นแบบนี้นะครับ นะก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะทุกที่เลยนะครับ อ่าตัวเปิดตรงไหนก็จะเป็นดินแบบนี้หมดเลยนะครับ ครับเมื่อเมื่อสักครู่นี้ผมพาไปดูโซนที่อ่าโซนที่ติดน้ำนะครับ อ่าโซนที่ติดน้ำนะครับอันนี้มาจะเป็น นะครับ อันนี้จะเป็นที่ราบนะ นะครับ อ่าเมื่อเมื่อสักครู่นี้พาไปดูที่โซนน้ำโซนโซนติดน้ำนะครับติดกับบึงห้วยบางบาทนะครับ นี่นะครับขี้ไก่ที่ใส่ไว้นะครับที่ขี้ไก่ที่ใส่ไว้นะครับคุณผู้ชม ก็จะใส่ในร่องกลางแบบนี้นะครับ มันยังอยู่ในถุงปุ๋ยนะครับนะก็ถึงตรงนี้จริงๆเป็นร่องน้ำด้วยนะครับ เป็นร่องน้ำผ่านเฉยๆนะครับนะแต่ถ้าเราใส่ขี้ไก่ในถุงปุ๋ยไว้เนี่ยแล้วก็กรีดถุงไว้นะครับขี้ไก่ก็จะค่อยๆซึมออกมานะครับรากก็จะนะครับนะมาหาอาหารนะครับตรงนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปของการ ใส่ขี้ไก่นะครับผมให้ดู นะครับผมลงลิงก์ไว้แล้วก็ลองแตะเข้าไปดูกันนะครับ นี่ก็อัปเดตนะครับสำหรับ <coughs> น้ำยางในรอบนี้รอบที่สามนะครับ น้ำยางในรอบที่สามนะครับก็ ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับนะก็ต้องบอกว่าดีขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ อันนี้ยางเคยหายนะครับเมื่อ อาทิตย์ก่อนนะครับยางหายนะครับก็ต้องมากางเต็นท์อยู่อย่างนี้นะครับ นะ มาบ้างไม่มาบ้างนะครับ นะครับให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ ครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมอ่าก็ พาไปชมคร่าวๆนะครับนะฮะก็ในส่วนของน้ำยางที่พามาคุณผู้ชมมาดูในการกรีดยางในวันนี้นั่นเองนะครับนะก็จะสรุปมาให้ฟังว่าน้ำยางพัฒนาการของน้ำยางก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่ารอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วหลังจากที่ปิดหน้ายางมาสองเดือนเองนะครับนะเพราะฉะนั้น เรื่องราวของการนะครับใช้แนวทางเกษตรอินทรีย์นะครับที่ลุงแดงและก็พวกผมได้ได้ได้ทำการใส่นะครับขี้ไก่นะครับตามร่องสวนยางนะครับนะนี่นะครับขี้ไก่นะถุงขาวๆนี่เป็นขี้ไก่นะครับเป็นขี้ไก่นะครับก็มีคลิปหลายๆคลิปที่ผมทำเอาไว้นะครับอ่านะก็ฉีดน้ำหมัก อี เอ็ม ทั้งสองสูตรนะครับนะสูตรฆ่าเชื้อราแล้วก็สูตรเพิ่มผลผลิต เพิ่มน้ำยางแล้วก็แก้ปัญหาหน้ายางไตนิ่งไปนะครับส่วนละ ห้าหก รอบนะครับวันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาดูนะครับนะอัปเดต ผลลัพธ์กันสักนิดนึงนะครับก็ใจเย็นๆนะครับนะฮะสำหรับใครที่ใช้แนวทางนี้นะก็อดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสวนของลุงแดงที่พวกผมกรีดอยู่เนี่ยก็เพิ่งจะใส่ในปีนี้เองนะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นี้เองนะครับผลลัพธ์ก็พยายามที่จะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับในในเรื่องราวของการบำรุงต้นยางนะครับก็จะมีหลายปัจจัยนะครับ ที่จะมาช่วยสนับสนุนให้น้ำยางมีปริมาณเพิ่มขึ้นมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยธาตุหลักนะครับ เอ็น พี เค หรือจะเป็นธาตุรองเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับไม่ว่าจะด้วยการใส่อย่างเช่นการใส่ขี้ไก่นะครับการใส่ขี้วัวขี้ควายได้หมดนะครับ ใส่ขี้วัวขี้ควายนะครับเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์นะครับนะฮะทำการย่อยสลายนะครับนะอินทรีย์วัตถุเช่นซากพืชซากสัตว์นะครับซากกิ่งไม้ต่างๆในสวนยางของเรานั่นเองนะครับเพื่อให้กลับกลายมาเป็นปุ๋ยที่จะใช้บำรุงต้นยางเป็นวัฏจักรธรรมชาติของต้นไม้นั่นเองนะครับโอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอเจอกันใหม่นะครับ